สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่องหมอเกษตรออนไลน์แลกเปลี่ยนเรียนรู้พากินพาเที่ยว จะพาทุกคนไปดูการทดลองใช้สปริงเกอร์บิ๊กกันขนาดเล็ก ต่อกับปั๊มน้ำแรงดันที่ใช้ในบ้านทั่วไปนะครับ ข้อดีของสปริงเกอร์แบบนี้ก็คือสามารถหมุนได้ 360 องศา หรือเราจะล็อกพื้นที่ในการให้น้ำก็ได้นะครับ มันจะมีตัวปรับอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นได้ระยะไกลขึ้นอยู่กับขนาดของหัวสปริงเกอร์และขนาดปั๊มทำให้เราประหยัดแรงงานประหยัดเวลา มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับผม ที่สำคัญตัวนี้ราคาไม่แพง ตัวที่เห็นอยู่ในคลิปราคาประมาณ 55-75 บาท ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถไป search หาในเน็ต หรือว่าสอบถามตามร้านค้าที่ขายอุปกรณ์เกษตรได้นะครับ สปริงเกอร์ตัวนี้ที่เราทดลองสามารถฉีดพ่นระยะได้ไกลประมาณ 10-15 เมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะปรับแรงดันน้ำให้เข้ามาที่หัวฉีดมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเราต่อบอลวาล์วสามารถควบคุมเปิดให้น้ำเข้ามากเข้าน้อยได้นะครับ สปริงเกอร์แบบนี้ก็เหมาะสำหรับสวนต้นไม้ทั่วไปนะครับ แปลงผัก แปลงพืช แปลงข้าวโพด แล้วก็แปลงปลูกหญ้านะครับ ใครที่มีระบบน้ำอยู่แล้วหรือว่ายังไม่มีก็สามารถวางระบบน้ำและหาตัวสปริงเกอร์แบบ Biggun แบบนี้มาลองใช้ดูได้นะครับ จะช่วยให้เราประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ มีเวลามากขึ้นนะครับ จากการทดลองเปิดน้ำ 30 นาที ดินก็มีความชื้นพอสมควร เพียงพอกับความต้องการของพืชที่ปลูกแล้วนะครับ ระยะเวลาที่ใช้เปิดน้ำที่เหมาะสมน่าจะอยู่ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพดินและสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องขอบคุณครับ